เอาก้นขึ้นก่อน
นี่ลูกอ่ะ เป็นคนแก่ตัวเล็กเหรอลูก ไปเข้าไป ไปเดินเข้าไป เดินเดินเดิน เดิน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 อ้าวเดิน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 อ้าวเดินเดินเดิน เย้
Apple Apple
Happy happy เอามาหอมก่อนหอมกันก่อนหอมกันก่อนหอมเม
Apple
หอมหน้าผากก่อนหอมหน้าผากหอมหน้าผากหอมหน้าผาก อืมเอ้า
แอะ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  แอะ
ไม่เห็นละไม่เห็นละค่ะ no โอ้ไม่เห็นแล้ว มาร้องเพลงกันดีกว่ามามาร้องเพลงสวัสดีเธอจ้า ตื่นเช้ามาเรามาสวัสดีอ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีเรามาเจอกันสวัสดีสวัสดีอ้าว Happy happy to you ยกสองมือเลยจ้า เย้ มาลิน happy แล้วเอา happy happy เก่งจังเลยอะเก่งจังเลย มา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  เอาไหนไหนใครจะร้องเพลงแต่เช้าเลย ร้องเพลงอะไรนะ เอาเอาสวัสดีกันก่อนมามาร้องเพลงสวัสดีกันมา สวัสดีเธอจ้า เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี เอามาสวัสดีเธอจ้า เอาขึ้นมาลูกเอามือขึ้นมาลูกสวัสดีเธอจ้า มาลิทำแมรี่ทำสวัสดีเธอจ้าสวัสดีเธอจ้า เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี สวัสดี Good morning Good morning Good morning สวัสดีเช้าเลย สวัสดี สวัสดีตอนเช้า Good morning Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้า เย้ เอาไหนใครสวัสดีตอนเช้ายกมืออ่ะสวัสดี สวัสดีตอนเช้า สวัสดี สวัสดีตอนเช้า หนูมากล่าวคำว่าสวัสดี Good morning มิว Good morning อีกที หนูมาสวัสดีตอนเช้า เอ๊เก่งจังเลย ไหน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 ใครจะร้องเพลงสวัสดีตอนเช้าเอา Good morning Good morning ดูดูไอดูไอดูไอร้อนอ่ะ Good morning to you Good morning to you Good morning Good morning Good morning to you เย้เอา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  Good morning ก่อน สวัสดีตอนเช้า หนูมากล่าวสวัสดี Good morning อีกที สวัสดีตอนเช้า มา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  หนูรีบมากล่าว ทักทายกันไปยาวๆ สวัสดี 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 Good morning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  แล้วกล่าวคำว่าสวัสดี